มาดูซื้ออะไรมานี่
ซื้อรถเหรอ
ซื้อรถใหม่ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปสารภาพบาปนะครับแต่ผมจะพา Xmax เข้าบ้านนะฮะ ทำไมถึงว่าสารภาพบาปเพราะว่าผมซื้อรถคันนี้โดยไม่ได้บอกที่บ้านนะครับ <laughs> คนในบ้านจะว่ายังไงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ถึงบ้านแล้วครับ นี่ <laughs> ยายต่อย
ยายตอยไม่อยู่
ยายต่อยไปไหน
ยายตอยไปงานอันนั้นเพื่อนอยู่วาริส
ทำอะไร
นอนเล่น
นี่นี่มาดูนี่ มาดูซื้ออะไรมานี่
ซื้อรถเหรอ
ซื้อรถใหม่ นี่โอ้ยยายต่อยไม่อยู่
เท่าไหร่
หลายเติบ
จะไหนอ่ะ
<laughs> ฮะ ซื้อมาจากพังโคน นี่โอ้ยยายต่อยไม่อยู่
ต่อยังไม่มา
พอเพียงนั่งลองดูดูนั่งได้ปะ
ได้เหรอ
นั่งเลย
จะไม่ตกเหรอ
อืม นั่งรถ
ทำไมมันคันใหญ่จัง
คันใหญ่อยู่วะโอ้คือแถววะ
ได้ ทำไมมันใหญ่จังเลย
คือคือ ถ่ายรูปให้ยายต่อยดูก่อน
<laughs>
<laughs>
โอ้
เอายิ้มหน่อย <laughs> เออ
เพิ่งซื้อมาเหรอ
เพิ่งซื้อมาเพิ่งไปเอามาจากพังโคน โอเคยายต่อยมาอยู่ซ้ำ <laughs> ว่าจะให้ ยายต่อยให้พรสักหน่อยไม่รู้แกจะด่าหรือเปล่า
บ่ได้ดอก
วันนี้วันใหม่แล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยแม่ผมไม่อยู่นะครับ แล้วก็ช่วงค่ำผมต้องไปทำงานนะครับ ก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับ ผมก็เอารถมาจอดไว้ <laughs> แล้วก็มาเจอแม่ตอนเช้านะครับ ก็คำถามแรกก็คือกี่บาทจะทำ <laughs> ก็เลยตอบไปนะครับ ว่าราคาพอๆกันกับรถคันเดิมนะฮะ ก็โดนสวดเลยแต่เช้า <laughs> ก็เข้าใจนะครับ เข้าใจอยู่นะครับทำไมแกบ่นแกเป็นห่วงเรานี่แหละนะฮะ <laughs> นี่เนี่ยแกทำข้อไก่อยู่ข้างหลังบ้าน ยายต้อยทำไร
ทำคอกไก่ครับ
ข้อไก่วะคิดเห็นยังไงกับรถคันใหม่
โอ้ยสวยดีสวยดี
<laughs> สวยดี
สวยดี แต่ถ้าเป็นแม่แม่ไม่ซื้อ สิ้นเปลืองเงินทำเล่นเงิน
<laughs>
มีเงินก็เอาไว้ใช้จ่ายอย่างอื่น
อะไรครับ <laughs> โอเคครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกนะครับ ก็เริ่มต้นกันใหม่กับรถคันใหม่นะครับ รถคันนี้จะทำอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ แล้วก็จะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปวิดีโอต่อๆไปแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็นคลิปของ Xmax สามร้อย นะครับ แล้วก็มี wave มีรถยนต์ มีที่จริงก็จะมีทุกอย่าง <laughs> แต่ว่าจะไม่มี ซี อาร์ เอฟ นะครับ เพราะว่า ซี อาร์ เอฟ ไปแล้วนะครับ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันเนาะ โอเค Xmax สามร้อย